สวัสดีค่ะ นางสาวภัทรวรรณสวนนันท์นะคะ เรียกชื่อสั้นๆว่าครูวันนะคะ วันนี้นะคะครูวันมี นี่สื่อการสอนนะคะ ชนิดนี้เรียกว่าการจับคู่รูปภาพผลไม้กับเงานะคะ เรามาดูซิว่า มีอะไรบ้าง ผลไม้ของครูวันจะมี8ชนิดนะคะ มีองุ่นนะคะ มังคุด แอปเปิลนะคะ สับปะรด แตงโมนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ กล้วยค่ะ ส้มนะคะ นี่นะคะ เป็นผลไม้ของเรานะคะ มี8อย่างนะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ ดูเนื้อหากันก่อนนะคะ การจับคู่ภาพเงานะคะ เป็นการช่วยให้เด็กมีการจำและการสังเกตที่ดีของรูปภาพต่างๆนะคะ เป็นการช่วยพัฒนาทางด้านประสาทความจำและการมองเห็นได้อย่างดีนะคะ จุดมุ่งหมายของเรานะคะก็คือฝึกการสังเกตที่เป็นของจริงกับภาพเงานะคะ เพื่อฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ฝึกทักษะการสังเกตนะคะ วิธีเล่นนะคะ จะให้เด็กนะคะดูบัตรภาพของจริงนะคะ แล้วมาจับคู่กันนะคะ และเงาด้วยนะคะเราจะเปิดเงาให้ดูนะคะ เราจะได้เห็นเงา ของ รูปผลไม้นะคะ ทั้ง8ชนิดในวันนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็เลือกบัตรภาพ ของจริงกับภาพกับเงานะคะ จับคู่กันนะคะ แล้วคุณครูก็ตรวจสอบว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแสดงว่านักเรียนทำถูกต้องนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อาจจะ ยังงงๆนะคะอันนี้เงาอะไรเอ่ยนะคะ เป็นผลไม้ชนิดไหนเอ่ย เราสามารถหยิบเทียบได้นะคะว่าเป็นเงาของชนิดไหนนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะคะ เงาไม่เหมือนกันนะคะ ลองตัวนี้สิ สังเกตนะคะ เงาทับกันพอดีนะคะ แสดงว่าอันนี้เป็นเงาของสตรอเบอรี่นะคะเราได้แล้วเราก็ติดเลย เราได้เงาของสตรอเบอรี่หนึ่งชนิดแล้วนะคะ ต่อไปรูปอะไรเอ่ย เอาภาพมาดูสิเห็นคะเงาไม่เหมือนกันเลยนะคะ แสดงว่าไม่ใช่นะคะ อันนี้เอ่ย ดูลักษณะอ้าวได้แล้วเราได้เงาแล้วนี่คืออะไรลูกกล้วยได้เงาของกล้วยแล้วนะคะ ผลไม้ชนิดต่อไป ดูซิอะไรเอ่ย ใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะรูปทรงยังไม่ซ้อนทับกัน อันนี้นะคะ ใช่ไหมคะใช่นะคะอันนี้คือรูป ส้มนะคะ ต่อไป อ้าวตัวนี้สิคะเห็นไหมคะไม่ใช่ค่ะ มาดูตัวนี้ตัวนี้นี่ไงนี่ไงเขาซ้อนทับกันพอดีนะคะอันนี้คือ คู่ผลไม้ กับเงานะคะได้มังคุดนะคะ ต่อไป นี่นะคะเขามีทรงเหมือนเป็นใบไม้นะคะแล้วก็เป็นพวงพวงนะคะคือรูปองุ่นนะคะ เราก็จะติด ต่อไปนะคะ อันนี้ เห็นไหมคะรูปทรงเขาไม่เหมือนกันนะคะ ภาพพื้นหลังนะคะไม่เหมือนกันนะคะแสดงว่าไม่ใช่นะคะ เราก็มาหาดูมีใบไม้ด้วย นะคะนี่ ซ้อนทับกันพอดีนะคะ ดูคุณครูนะคะปึ๊บนี่ เขาซ้อนทับกันพอดีก็คือเงาของแอปเปิลนั่นเองนะคะ ต่อไป อันนี้อะไรคะเห็นไหมคะเงาไม่เหมือนกันนะคะแสดงว่าไม่ใช่นะคะ เราต้องหาให้มันเหมือนกันนะคะ อ้าว อันนี้อะไรคะได้รูปสับปะรดแล้ว สนุกไหมคะนักเรียนรูปสุดท้ายแล้วค่ะรูปอะไรคะ คุณครูจะทาบให้ดูนะคะ ระหว่างเงากับรูปที่ได้ พอดีเลยค่ะ เราก็แปะเลย น่า ครบแล้วนะคะทั้ง8อย่างนะคะ ผลไม้ของเราวันนี้ถ้าทำได้ ครบทุกชนิดแล้วถือว่าถูกต้องนะคะ เป็นไงคะเกมวันนี้ยากไหมคะไม่ยากนะคะเด็กๆสามารถ เรียนรู้ได้และเข้าใจ นะคะในรูปภาพกับเงานะคะ วันนี้สื่อการเรียนการสอนของคุณครูวันก็จบลงแล้วนะคะพบกันในบทเรียนต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ